สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับหมอนุ้ยในช่องสาระไตค่ะ ช่องที่จะมาให้ความรู้ดีๆเกี่ยวกับการดูแลน้องไตของเราให้แข็งแรงตลอดไปค่ะ ในวันนี้นะคะ หมอก็อยากจะมาพูดถึงการดื่มน้ำค่ะ หลายๆคนก็คงเคยได้ยินมาใช่ไหมคะว่าเราควรจะต้องดื่มน้ำให้ได้วันละ หกถึงแปด แก้วต่อวันนะคะ ก็จะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีภาวะที่แข็งแรงนะคะ ทำไมเนาะ เพราะว่าน้ำเนี่ยเป็นส่วนประกอบที่สำคัญของการทำงานระดับเซลล์ในร่างกายของเรา ดังนั้นนะคะ ถ้าร่างกายของเราเนี่ยขาดน้ำก็จะมีปัญหาได้นะคะ ยกตัวอย่างเช่น บางคนเนี่ยอยู่ในภาวะขาดน้ำนะคะ ไม่สามารถที่จะรับประทานน้ำได้ หรือว่ามีการสูญเสียน้ำออกไป อย่างเช่น อาเจียนออกเยอะๆ หรือว่ามีการถ่ายเหลวนะคะ แล้วก็ไม่ได้รับน้ำเกลือแร่ทดแทนอย่างเพียงพอนะคะ ก็จะทำให้เกิดภาวะไตวายเฉียบพลันได้นั่นเองนะคะ แต่ว่าในคนที่มีภาวะไตวายเฉียบพลันนั้น ถ้าสมมติว่าไปหาหมอได้ทันท่วงที อันนี้นะคะก็สามารถได้รับการรักษาแล้วก็กลับมาทำให้ไตเนี่ยกลับมาปกติได้เช่นเดิมนะคะ แต่ต้องไปให้ทันเวลานะคะ น้ำเนี่ยไม่ได้เป็นอันตรายนะคะ ถ้าเราดื่มอย่างเพียงพอแล้วก็ดื่มเนี่ยไม่ได้มากเกินไปนะคะ คำว่ามากเกินไปเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยเราก็จะบอกว่าถ้าสมมติว่าดื่มน้ำไปแล้วเนี่ยร่างกายเนี่ยปัสสาวะออกมาเยอะๆ คือสมมติว่าเราดื่มน้ำเข้าไปเยอะ ร่างกายก็จะขับปัสสาวะออกไปเยอะนะคะ ถ้าปัสสาวะออกมาไม่ได้เยอะเกิน สาม ลิตรต่อวันนะคะ อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นภาวะที่ผิดปกตินะคะ แต่ว่าถ้าเราดื่มน้ำที่มากเกินแล้วก็ทำให้ต้องขับน้ำออกเนี่ยในปริมาณที่เกิน สาม ลิตรต่อวันนะคะ หรือว่าไม่ได้ดื่มน้ำเยอะแต่ว่ามีปัสสาวะที่ออกเกิน สาม ลิตรต่อวันเนี่ยเป็นเวลานานๆ อันนี้ก็อาจจะต้องหาสาเหตุนะคะว่ามีปัญหาอะไรบ้างที่ทำให้เราปัสสาวะออกไปเยอะนะคะ สำหรับคนทั่วๆไปอย่างที่กล่าวไปแล้วนะคะ ถ้าเราสามารถดื่มน้ำได้เนี่ยก็จะไม่มีปัญหา แต่ว่าในผู้สูงอายุนะคะ ก็จะเป็นกลุ่มที่เสี่ยงต่อการเกิดภาวะขาดน้ำนะคะ เนื่องจากว่าท่านเนี่ยอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกของการหิวน้ำนะคะ แล้วการสังเกตจากลักษณะของปัสสาวะที่สีเข้มขึ้นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ บางทีเนี่ยมันสังเกตได้ยากในผู้สูงอายุนะคะ ดังนั้นในคำแนะนำของผู้สูงอายุนะคะ เราก็แนะนำว่าควรจะดื่มน้ำนะคะ อย่างน้อย ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยก็แนะนำที่ หนึ่งจุดหก ลิตร ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะวันละ สอง ลิตรขึ้นไปนะคะ ทีนี้ก็จะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะต้องมีการจำกัดน้ำนะคะ ก็คือกลุ่มผู้ป่วยที่เป็นโรคไตโดยเฉพาะที่เป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ถ้าเป็นโรคไตระยะแรกๆ หรือว่าไตที่ยังปัสสาวะได้ปกติ อันนี้ก็จะไม่มีปัญหาของการดื่มน้ำนะคะ เพราะว่าแสดงว่ามันก็ยังขับน้ำส่วนที่เกินได้นะคะ แต่ถ้าว่าเป็นโรคไตระยะสุดท้ายนะคะ ที่มี การปัญหาเรื่องปัสสาวะออกน้อยลงนะคะ อันนี้เนี่ยก็อาจจะต้องมีการจำกัดน้ำนะคะ ไม่ดื่มน้ำมากเกินไปเพื่อป้องกันการเกิดภาวะน้ำเกินในร่างกายนะคะ โดยทั่วไปเนี่ยเราก็แนะนำนะคะว่าให้ตวงปริมาณปัสสาวะ หรือว่าเราควรจะรู้ว่าปัสสาวะที่ไตของเราเนี่ยมีความสามารถที่จะขับออกมาได้ต่อวันเนี่ยคือเท่าไหร่ก็ควรจะกินน้ำอะเท่ากับปัสสาวะที่ออกไปหรือว่าบวกลบได้ขึ้นมาอีกประมาณ ห้าร้อยซีซีนะคะ เพราะว่าเราก็จะมีการสูญเสียน้ำออกไปทางอื่น เช่นอุจจาระหรือว่าเสียออกไปทางเหงื่อเป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าเป็นกลุ่มโรคไตที่มีปัญหาเรื่องของการขับปัสสาวะออกไปแล้ว หรือว่าอย่างเช่นบางคนต้องกินยาขับปัสสาวะนะคะ ก็แนะนำว่าเราอาจจะต้องตวงปัสสาวะนะคะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าปัสสาวะต่อวันของเราเนี่ยปริมาณเท่าไหร่ เราต้องคอยสังเกตปริมาณปัสสาวะของตัวเอง เราสามารถที่จะดื่มน้ำได้เท่ากับปริมาณปัสสาวะต่อวันที่เราปัสสาวะออกมานะคะ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการดูแลของผู้ป่วยโรคไตในแง่ของการรับประทานน้ำนะคะ แต่ว่าถ้าผู้ป่วยโรคไตบางท่านที่ไปฟอกไตนะคะ กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่อาจจะไม่มีปัสสาวะเลยนะคะ ถ้าหากว่าไม่มีปัสสาวะเลยเนี่ย ส่วนใหญ่คุณหมอก็จะจำกัดน้ำอยู่ที่ประมาณ แปดร้อยซีซี หรือว่าไม่เกิน หนึ่ง ลิตรต่อวันนะคะ เพราะว่านั้นเป็นน้ำที่เพียงพอต่อการทำงานระดับเซลล์ แล้วก็ร่างกายเนี่ยก็จะได้ไม่เกิดภาวะบวมน้ำหรือว่าไม่มีน้ำเกินในร่างกายที่เป็นอันตรายนะคะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยน้ำเองเนี่ยอาจจะไม่ใช่ตัวปัญหาหลักนะคะ ปัญหาหลักที่ทำให้เราคั่งน้ำในร่างกายจริงๆก็คือเรื่องของโซเดียมนะคะ เหมือนบางคนที่ไตปกติเลย แล้วก็เคยมาปรึกษาหมอก็จะมีความกังวลว่า เอ๊ะ เพราะว่าเรากินน้ำเยอะเกินไปหรือเปล่า เราถึงบวมนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเราทานน้ำเยอะที่เป็นน้ำเปล่านะคะ เราจะไม่บวมนะคะ เพราะว่าร่างกายที่ไตปกติเนี่ยสามารถที่จะขับน้ำเนี่ยที่เกินออกไปได้ในรูปแบบของปัสสาวะนะคะ ดังนั้นจะไม่มีปัญหาเรื่องของการบวม คนที่บวมเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นปัญหาจากการที่เขารับประทานเกลือนะคะ เพราะว่าเกลือที่มากเกินไปเนี่ยอันนี้จะทำให้เกิดภาวะบวมน้ำได้นะคะ เพราะฉะนั้นอย่างที่บอกนะคะว่าถ้าสมมติว่ามีผู้ป่วยที่เป็นโรค เอ่อ เอ็น ซี ดี นะคะ เป็นโรคความดันโลหิตสูง แล้วก็มีเรื่องของขาบวมนะคะ อันนี้ต้องดูว่าจริงๆแล้วเนี่ยที่ขาบวมเนี่ยมักจะไม่ได้เป็นจากการดื่มน้ำมากเกินไปนะคะ แต่จะเป็นจากการที่กินอาหารที่มีรสเค็มนะคะ เพราะว่าเกลือจะทำให้เกิดการคั่งแล้วก็การบวมน้ำได้นะคะ ดังนั้นโดยสรุปนะคะ น้ำเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญในการทำงานระดับเซลล์ในร่างกายของเรา ถ้าเป็นคนทั่วไปนะคะ เราก็ควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยๆให้ได้วันละ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง ลิตรนะคะ แล้วก็อาจจะต้องสังเกตถ้าเป็นช่วงที่เราสูญเสียเหงื่อหรือว่าเป็นหน้าร้อนนะคะ เราก็ควรจะดื่มน้ำให้มากขึ้นนะคะ แล้วก็อาจจะสังเกตลักษณะสีของปัสสาวะหรือว่าปริมาณปัสสาวะนะคะ ถ้าปัสสาวะสีเข้มหรือว่าปริมาณน้อยลงก็อาจจะแปลว่าเราเนี่ยดื่มน้ำไม่เพียงพอ ยกเว้นในผู้สูงอายุนะคะ เพราะว่าในผู้สูงอายุเนี่ยบางครั้งการสังเกตเรื่องของสี อาจจะดูได้ยากนะคะ ผู้สูงอายุเองเนี่ยมีคำแนะนำที่ชัดเจนนะคะ ว่าถ้าเป็นผู้หญิงก็ควรจะดื่มน้ำอย่างน้อยวันละ หนึ่งจุดหก ลิตร ถ้าเป็นผู้ชายก็อย่างน้อยวันละ สอง ลิตรนะคะ ยกเว้นในกลุ่มที่มีปัญหาเรื่องของไตทำงานผิดปกตินะคะ ถ้าเป็นโรคไตวายเรื้อรังหรือว่าไตที่ต้องฟอกไตแล้ว แล้วก็มีการที่ไม่มีปัสสาวะหรือปัสสาวะออกน้อยลง อันนี้อาจจะต้องมีการจำกัดน้ำนะคะ ก็แนะนำให้ปรึกษาคุณหมอโรคไตนะคะ ส่วนสาเหตุที่ทำให้บวมส่วนใหญ่จะเป็นจากโซเดียมนะคะ อาจจะไม่ได้เป็นจากน้ำ ถ้าท่านไม่ได้มีปัญหาเรื่องของโรคไตที่ขับน้ำไม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้ก็คิดว่าทุกคนคงจะได้สาระดีๆนะคะ และหมอก็จะนำสาระดีๆมาฝากกันอีกเรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามช่องสาระไตนะคะ ถ้ามีคำถามก็สามารถพิมพ์คอมเมนต์ไว้ได้นะคะ แล้วก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้กับช่องสาระไตด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ